ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันเช่นเคยครับกับวันที่ 9 เดือนธันวาคมก็ต้องบอกเลยว่ารบแตกหักเป็นที่เรียบร้อยเพราะล่าสุดนั้นไทยเราดักถล่มคาสิโนครับพร้อมกับส่ง F16 นั้นปูพรมล้างบางไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 หรือพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 หรือแม้แต่พื้นที่ตะวันออกของไทยเราครับตอนนี้รบแตกหักกันมา 7 ชั่วโมงยังไม่หยุดเลยยังมีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวบริเวณชายแดนจังหวัดตราดแต่ที่มีข่าวดีที่สุดครับปราสาทคณาตอนนี้ทหารไทยเราเนี่ยครอบครองแล้วก็ยึดได้เบ็ดเสร็จ 100% เล่นเอาเขมรแตกสูญหายกันทั้งกองร้อยกันเลยทีเดียวโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์พื้นที่กองทัพภาคที่ 2 กันก่อนนะครับจุดที่ผมคาดว่าจะเป็นจุดที่ดุเดือดที่สุดเพราะเขมรนั้นมีการใช้อาวุธหนักหลายต่อหลายอย่างนะครับมีเท่าไหร่เนี่ยฮุนเซนมันส่งบรรจบมันส่งบรรจงมาทั้งหมดเลยแต่ว่าข่าวดีล่าสุดก็คือฐานในเราครับรุกเข้ายึดปราสาทคณาได้คืน 100% เป็นที่เรียบร้อยหลังจากเมื่อวานนี้เราสามารถควบคุมพื้นที่รอบนอกได้ทั้งหมดและก็เกลี่ยทุ่นระเบิดกลายเป็นว่าเขมรแตกหนีกันทั้งฐานอัปเดตล่าสุดอย่างเป็นทางการณตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับฐานกัมพูชาก็ได้ใช้อาวุธทุกประเภทเข้าโจมตีฝ่ายไทยเราไม่ว่าจะเป็นอาวุธปืนกลอาวุธยิงสนับสนุนปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้องโดนทิ้งระเบิดซึ่งฝั่งกองทัพไทยเราเนี่ยก็ใช้แผนเผชิญเหตุที่มุ่งป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ควบคู่การผลักดันพื้นที่ให้เขมรออกจากแผ่นดินของไทยเราที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยคือเราต้องทำลายศักยภาพการโจมตีของทหารกัมพูชาเพื่อที่จะไม่ให้สามารถกลับมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยได้อีกอันนี้เป็นทางฝั่งกองทัพภาคที่ 2 ชี้แจงออกมาโดยผลปฏิบัติการสำคัญเลยนะครับก็คือเราสามารถทำลายตึกคาสิโนร้างที่เป็นเครือข่ายสแกมเมอร์และเป็นจุดที่ตั้งปล่อยโดรนของเขมรรวมถึงอาวุธสนับสนุนต่างๆในพื้นที่ช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานีบวกกับได้ตัดกำลังทำลายเสาสัญญาณแอนตี้โดรนบริเวณห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับรุกกวาดล้างพื้นที่ช่องระยีครับที่อยู่ทางทิศตะวันออกของช่องจอมและก็ได้ผลักดันฝั่งเขมรนั้นออกจากปราสาทคณาไปนี่เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับวันนี้เรายังก็สามารถทำลายกระเช้าในการส่งเสบียงเนิน350ของเขมรได้อีก1กระเช้าโดยตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีความพยายามเข้ากระทำต่อพื้นที่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันอันนี้เป็นสมรภูมิหลายต่อหลายจุดนะครับแต่จุดที่หนักหน่วงที่สุดเท่าที่ผมมีรายงานและก็มีข้อมูลมาเป็นพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับช่องอันมันเนี่ยก็หนักแต่ตาควายเนี่ยเราเสียเปรียบเยอะเลยถึงแม้ว่าฐานเราจะเก่งกว่ามีดีกรีมากกว่าแต่ฝั่งเขมรนะครับเขามีการเติมกำลังพลเนี่ยนับพันนายนะอยู่ที่ตรงนั้นซึ่งเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดสุดท้ายก็จะเป็นต้องเกิดครับเมื่อมีรายงานออกมากับการปะทะกันในช่วงเช้าของวันนี้ส่งผลให้พลทหารของไทยเราครับหรือว่าพลวายุขวัญเสืออายุ21 ปีได้เสียชีวิตลงจากการเสียสละชีพเนื่องจากถูกแรงสะเก็ดระเบิดของเขมรวิถีโค้งเนี่ยตกกระหน่ำบริเวณปราสาทตาควายฝั่งไทยเราเนี่ยก็เสียชีวิตไป1นายบาดเจ็บอีก10นายก็ขอแสดงความอาลัยต่อการพลีชีพเพื่อชาติอย่างสุดหัวใจด้วยกับแนวหน้าทหารของไทยเราอีกคนนึงครับก็เป็นสิบเอกชากรเดชขุนทศสังกัดม 4011 ก็ถูกโดนทิ้งระเบิดของกัมพูชาครับขณะเคลื่อนย้ายออกจากบังเกอร์ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็น10 เอกทหารม้าก็มีการสละชีพอีกหนึ่งนายหลังจากโดนลูกระเบิดปืนคอในพื้นที่เขาพระวิหารนะครับรวมทั้งหมดตอนนี้ทหารไทยเราครับสละชีพไปแล้ว3นายบาดเจ็บเกือบ30นายอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องไว้อาลัยก่อนท่านสละชีพเพื่อชาติโดยแท้จริงก็เรียกว่าตั้งแต่รบกันมานะครับไม่ว่าครั้งที่แล้วหรือว่าครั้งนี้ปราสาทตาควายยังหนักอยู่เหมือนเดิมนะเขมรเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละมันมากันหลายพันคนมากไม่รู้ว่าชอบอะไรตรงนี้แล้วบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับแนวรบตาควายเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วหน่วยรบพิเศษของไทยเราครับหรือว่าร31นั้นทำเขมรเจ็บแสบมากเหมือนฮุนเซนจะแค้นหรือว่าหัวหน้าหน่วยของเขาเนี่ยจะมีการแค้นนะทำให้กำลังพลเขมรตอนนั้นสูญเสียหลักพันนายกับปราสาทตาควายครั้งนี้เหมือนจะมีการสั่งและบุกตาควายแบบไม่หยุดซึ่งจะเน้นตีร31ของไทยเราจนป่านนี้เนี่ยก็ยังไม่หยุดในการเติมกำลังในการโจมตีฝั่งไทยเราก็ส่งแรงใจให้กับทุกสมรภูมิด้วยนะครับโดยเฉพาะตาควายเนี่ยที่เราก็ดุเดือดช่องอันมาก็ดุเดือดเหมือนกันเอาละมาอัปเดตกันอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นพื้นที่กองทัพภาคที่1กันบ้างเรียกว่าทุบรถถังเขมรแบบจุกๆเล่นเอายางแตกเหลือแต่ซากไปเลยนะครับหลังจากที่กองทัพภาคที่1เนี่ยก็เปิดปฏิบัติการเหมือนกันโดยเฉพาะการใช้รถถังครับยิงทำลายบ่อนคาสิโนของกัมพูชาในพื้นที่ตรงข้ามจุดผ่อนปรนทางการค้าบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยมีโดรนลาดตระเวนทำหน้าที่ชี้เป้าหมายครับซึ่งบ่อนคาสิโนแห่งนี้ถูกกองทัพกัมพูชาใช้เป็นสถานที่ตั้งบัญชาการยิงอาวุธวิถีโค้งรวมไปถึงป้อมปืนและก็สะสมอาวุธของฝ่ายกัมพูชาครับเพื่อที่จะใช้โจมตีพลเรือนและทหารฝ่ายใดเราพอมารอบนี้กองทัพภาคที่1เองก็เจอแม่ทัพคนจริงครับอำนวยการยุทธในพื้นที่เองเลยจัดปืนใหญ่ยิงรถถังยิงคาสิโนและที่ตั้งกัมพูชาเนี่ยที่เก็บอาวุธเอาไว้ซึ่งเราก็ยังสามารถทำลายรถถังกัมพูชาครับคาดว่าเป็น1ใน3คันโดยกำลังเดินทางไปเพิ่มเติมกำลังอยู่เราก็ดักถล่มไว้ก่อนเรายังชะล่าใจไม่ได้ครับเพราะกองทัพภาคที่1เนี่ยยังอันตรายอยู่โดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองยาแก้วล่าสุดเลยครับเขมรมีการวางทุกรูปแบบฝั่งไทยเราเนี่ยตรวจพบระเบิดแสวงเครื่องถึง2ชุดด้วยกันที่หนังกัมพูชานั้นมาแอบติดตั้งเอาไว้แล้วจะทำให้ระเบิดเลยโดยภายในเนี่ยชุดที่1นะครับประกอบด้วยหัวรบ RPG จำนวน3นัดกระสุนปืนคอครับอักษรจีนจำนวน1นัดชุดที่2ครับภายในก็ประกอบไปด้วยปรส82และก็ไดนาไมต์สภาพพร้อมใช้งานทั้ง2ชุดเลยคือเขมรเหมือนจะเล็งเป้าไว้แล้วว่าเฮ้ยฉันวางไว้ตรงนี้นะแล้วจะมายิงบอมถล่มทำให้อานุภาพมันร้ายแรงมากกว่าเดิมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเก็บกู้ออกไปแล้วนะครับคาดว่าอาจจะยังมีในพื้นที่อยู่นะแล้วโดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันครับบ้านโนนหมักมุ่นบ้านหนองจานเนี่ยเริ่มมีระเบิดตกใส่หมู่บ้านเพราะเขมรนั้นเริ่มที่จะยิงมั่วมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตกันมาในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1แต่เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำลายเพียงแค่บ่อนคาสิโนในแถบชายแดนเท่านั้นนะครับในพื้นที่เมืองสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยเครื่องบิน F16 ของไทยเราครับก็ทิ้งไข่ลูกใหญ่ให้กับชาวเขมรบริเวณคาสิโนจำนวนมากเหมือนกันคือมันก็มีทั้งภาพและคลิปออกมาจากทางฝั่งของเขมรนะครับย้ำอีกครั้งว่า ในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยมันมาจากฝั่งของเขมรล้วนๆเลยที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไม่ใช่มาจากฝั่งของไทยเรานะครับเขมรก็ติดโซเชียลเน้นถ่ายจะเป็นจะตายยังไงก็ถ่ายซึ่งก็มีอยู่คลิปหนึ่งครับที่ทหารเขมรกับอ้อนวอนอย่างสิ้นหวังก่อนจะถูกลูกระเบิดของไทยเราตกใส่ข้างๆนะครับทหารเขมรในคลิปเนี่ยถึงกับอ้อนวอนขอความช่วยเหลือในระหว่างถูกทหารไทยโจมตีเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยเหมือนมีกำลังพลอีกหนึ่งนายที่อาจจะไม่รอดแล้วก็ได้เราจะไปสงสารไม่ได้นะครับสงครามก็คือสงครามการปะทะก็คือการปะทะถ้าเกิดเราไม่ทำเขมรก็ทำเราเหมือนเดิมแล้วสิ่งที่เขมรทำเนี่ยมันร้ายแรงมากกว่าฝั่งในเราก็คือยิงมั่วไม่ได้สนใจเด็กไม่ได้สนใจผู้หญิงจนถึงขั้นมีคลิปออกมาว่าเอาภรรยาเอาเมียเนี่ยนะครับมาบรรจุกระสุนปืนคอเรียกว่าเอาทุกอย่างเอาทุกทางเติมกำลังไม่พอนะครับอาวุธที่หนักหน่วงที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นโดรนที่ติดระเบิดแล้ววิ่งพุ่งชนไปเลยเนี่ยน่ากลัวมากซึ่งเราก็ต้องรับมือเอาไว้ให้ได้กับกรณีนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมี F16 เนี่ยแต่ว่าที่ผ่านมา F16 ของไทยเราครับก็โจมตีเป้าหมายด้านยุทธศาสตร์ได้สำคัญหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นคลังอาวุธคลังสินค้ารวมไปถึงโครงสร้างบัญชาการเพื่อริดรอนขีดความสามารถหลักของฝ่ายตรงข้ามส่วนกรณีที่กัมพูชาครับอาจจะใช้อาวุธที่มีความหนักหน่วงอย่าง PHL 03 โจมตีไทยเราเนี่ยอันนี้กองทัพก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเราจะชิงโจมตีก่อนเพื่อป้องกันพลเรือนและก็ความเสียหายของฝั่งไทยเรานี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับในพื้นที่กองทัพภาคที่2แล้วก็พื้นที่กองทัพภาคที่1แต่อีกหนึ่งจุดก็คือพื้นที่จันทบุรีตราดภาคตะวันออกของไทยเราตอนนี้ผ่านมา7ชั่วโมงครับนาวิกโยธินตราดเนี่ยก็ยังปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องเสียงปืนใหญ่ตอนนี้ยังดังไม่หยุดเลยกับโซนตะวันออกของไทยเราและอัปเดตล่าสุดเนี่ยในเวลา 13:40 น.ครับไทยก็มอบของขวัญให้กับเขมรไป5นัดติดซึ่งตอนนี้เหมือนทางฝั่งนย.ตราดก็ให้เฝ้าระวังแนวเขตทะเลแล้วนะครับถ้าพบเจอเรือประมงของเขมรเนี่ยก็ให้แจ้งทันทีนี่นะครับเป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของฝั่งไทยเราซึ่งตอนนี้เสทหารบกของไทยเราก็ประกาศลั่นเอาไว้แล้วว่าจะเอาแผ่นดินไทยกลับคืนมาให้หมดตอนนี้เหลืออีก4เป้าหมายที่เราต้องยึดเอาให้ได้ถึงแม้ว่าเขมรจะใช้อาวุธหนักมากยิ่งขึ้นโดรนโจมตีย้ำมากขึ้นแต่ว่าไทยเราก็จะต้องริดรอนขีดความสามารถของเขมรเชิงลึกให้หมดสภาพและไม่กล้าที่จะมาลุกล้ำดินแดนของไทยเราอีกในอนาคตส่วนรายงานแบบไม่เป็นทางการนะครับเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ยเหมือนเขมรจะมีการตรวจสอบยอดนะอันนี้ไม่รู้จริงหรือไม่จริงอาจจะสูญหายไปนับ500นายแล้วก็ได้นะครับแล้วยิ่งวันนี้เนี่ยเราทำลายจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มั่นสำคัญหลายต่อหลายจุด S16 เอยปืนคอเอยหลายต่อหลายปืนก็น่าจะละลายหายไปทั้งกองร้อยอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องรออัปเดตกันนะแต่มันเป็นรายงานไม่เป็นทางการเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เป้าหมายระดับหนึ่ง อันนี้บันทึก record อันนี้ได้นะครับ
ดู
โอเคครับเดี๋ยวผมเอาภาพเบื้องต้นให้เขาก่อน โอเคโดน พอตรวจสอบได้ไหมครับ แบบว่ามุมข้างอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ พี่โป้งอยากให้ผมบิน อยากดูฝั่งไหนของ
เอามุมนี้ครับมุมด้านเนี้ยจะดูไอ้ตัวเนี้ยครับ
ด้านหน้านะครับ
ครับ
ด้านหน้า
ตึมดังเหมือนกันนะเนี่ย
មេនេះសេពីមេអោះពងបិញមេពងបិញ។
ពុកអើគុណអោផងមើលត្រូវពុកគុណពុក។